ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงม้าจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดฟันใสนะฮะนี่ คือการจัดแบบ Invisalign นะฮะเดี๋ยวจะเกริ่นให้ฟังคร่าวๆก่อนนะฮะการจัดฟันใสนะฮะที่เรารู้จักกันในนาม Invisalign นะฮะจะเป็นของบริษัท Align Technology นะฮะซึ่งเขาจะเอาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมตัวนี้เอาไปให้ตามคลินิกนะฮะแล้วคลินิกต่างๆเนี่ยก็จะเอาเทคนิคเนี้ยไปจัดฟันใส ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าหลายคลินิกเนี่ยจะมีระบบการจัดฟันใสอยู่นะฮะ โดยแพทย์ผู้ชำนาญนะฮะ ซึ่งก่อนที่แพทย์หรือทันตแพทย์เนี่ยจะจัดฟันใสได้เนี่ยเขาต้องมีการไปอบรมต่างๆ แล้วก็มีการทำเคสเพื่อจะได้ใบ certificate เนี่ยเพื่อมาจัดฟันใสได้นะฮะ การจัดฟันใสเนี่ยมันก็จะมีการจัดลำดับขั้นด้วยนะฮะ โดยบริษัทเนี้ยเขาจะมีการเหมือนมีการ test หรือมีการให้รางวัลนะฮะซึ่งมันก็จะมีลำดับขั้นอยู่ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาแบ่งลำดับขั้นยังไงนะ แต่ว่าร้านที่ผมไปจัดเนี่ยอยู่ที่สยามนะฮะเขาได้ระดับ Diamond นะครับ เท่าที่ทราบมา ก็คือจริงๆ คือไปปรึกษามาแล้วก็เช็คราคา ราคาเนี่ยมันจะไม่หนีกันมากนะฮะ มันจะใกล้ๆกันแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านนะ แต่ว่าแนะนำ1อาจจะเปรียบเทียบราคานะฮะ แล้วก็ดูคุณหมอ แล้วก็ความสะดวกในการเดินทาง เพราะว่าการจัดฟันใสหรือว่า Invisalign เนี่ยมันจะต้องไปพบคุณหมอค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มประสบการณ์ที่เราไปมาแล้วก็เราก็จะเล่าแล้วก็เราจะแชร์ให้ฟังแล้วกันนะ แต่ว่า ผลของการจัดฟันเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยดี เพราะว่า เท่าที่ถามคุณหมอมาเนี่ยเขาประเมินแล้วว่าของลุงม้าเนี่ยจะใช้เวลาประมาณปีครึ่งถึง2ปีนะฮะในการจัดฟัน เดี๋ยวเรามาเล่าประสบการณ์กันเลยดีกว่านะฮะ1วันแรกนะครับก็ไปที่คลินิกนะฮะ ก็ไปถึงเสร็จปุ๊บแนะนำคนที่จะไปทำนะฮะถ้าตัดสินใจจะทำแล้วนะแนะนำว่าให้ไปเคลียร์ช่องปากให้เรียบร้อยก่อนนะฮะกับคลินิกนั้นก็ได้หรือว่าที่อื่นก็ได้นะฮะที่คุณสะดวกการเคลียร์ช่องปากคืออะไรคือการขัดหินปูนการถอนฟันคุดการอุดฟันให้มันเสร็จแหละให้มันเรียบร้อยเพราะว่าการที่เราจะไปทำเนี่ยมันต้องมีการสแกนช่องปากนะฮะ การสแกนช่องปากแล้วสมมุติเรามีการไปอุดฟันหรือมีการไปขัดหินปูนเนี่ยมันอาจจะทำให้ไอ้วัสดุที่เราเอาไว้ครอบฟันตรงเนี้ยมันอาจจะไม่พอดีเป๊ะนะฮะเขาบอกว่าถ้าเราไปเคลียร์ช่องปากเรียบร้อยแล้วค่อยสแกนเนี่ยมันจะทำให้วัสดุตัวนี้มันพอดีกับฟันมากๆนะฮะ ซึ่ง ถ้าใครไม่ได้ทำไปก่อนหรือไม่ได้เคลียร์ช่องปากไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องตกใจเขาก็จะสแกนให้ใหม่นั่นแหละ ก็เหมือนเคสของลุงม้าเนี่ยที่ลุงม้าไปถึงเนี่ยคือตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยไปแบบงงๆ blank ๆก็คือไปถึงก็ไปหาคุณหมอไปพบคุณหมอ คุณหมอก็ให้ไปสแกนช่องปากก่อนก็คือมีใช้เครื่องสแกนงาบมันจะเป็นเครื่องสแกนแบบเครื่อง 3D นะครับก็คือจะเป็นทำแบบโมเดลคล้ายๆแบบ โมเดล 3D เลยเป็นสแกนรูปปากมานะฮะแล้วก็เป็นทำเอ็กซเรย์นะครับแบบครอบอะแบบอยู่ตรงหัวแล้วก็ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยคือเอ็กซเรย์รอบนะฮะแล้วก็ เอ็กซเรย์ด้านข้าง เนี่ยเวลาเหมือนเวลาเราไปอุดฟันข้างๆนี่มันจะต้องกัดแล้วก็เอ็กซเรย์ตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็มีการไปถ่ายรูปลักษณะของฟันทั้งด้านหน้านะฮะแล้วก็ด้านข้างก็คือเอาไว้ทำ before after นั่นแหละผมคิดว่านะ หลังจากนั้นทำการสแกน 3D เรียบร้อยแล้วทำการเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วก็ไปพบคุณหมอนะคุณหมอก็จะดูปุ๊บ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  แล้วเขาก็จะพูดคุยกับเราว่า แนวทางการรักษาหรือว่าแนวการจัดฟันเนี่ยจะต้องยังไงบ้าง คร่าวๆเนี่ยเขาก็จะดูลักษณะเขาตอนที่ผมไปเนี่ยมันจะมี3คอร์ส1 2 3ของผมเนี่ยคือโดนคอร์สที่3เลยคือเต็ม max เลยคือ unlimit คือมันต้องใช้ฟันยางเนี่ยหรือพูดง่ายๆคือเนี่ยเอาผมขออนุญาตเรียกฟันยางก็ได้จริงๆมันไม่ใช่ฟันยางนะมันเรียกว่าไออุปกรณ์เนี่ย หลายชิ้นมากถ้าจำไม่ผิดประมาณ 70-80 ชุด ซึ่งตัวนี้มันจะเปลี่ยนทุกๆ2สัปดาห์นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เบื้องต้นนะก็คือใช้ประมาณ80ชุดนะคือเยอะมากแต่ชุดที่ผมทำเนี่ยคือ unlimit คือถ้าจัดไม่เสร็จก็จัดไปเรื่อยๆนั่นแหละมันจะมีระยะเวลาอยู่ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3-5 ปีมั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะต้องคุยกับคลินิกอาจจะเป็นแบบ condition ของแต่ละคลินิกนะฮะแต่เท่าที่ จำไม่ผิดเนี่ยคือ unlimit จัดจนกว่ามันจะจัดสำเร็จอะแต่ว่า ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะว่ามันจะเรียบร้อยหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องใส่22ชั่วโมง ต่อวันนะฮะก็คือ ใส่ตลอดเวลาเลยถอดเฉพาะตอนกินข้าวนะอ่ะเดี๋ยวผมเล่าต่อก่อน หลังจากนั้นพบคุณหมอคุณหมอบอกว่า เคสเราเนี่ยมันค่อนข้างหนัก ซึ่งตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเคสผมไม่หนักหรอกเพราะฟันช่วงบนเนี่ยมันเรียงตัวสวยแต่ว่ามันจะมีเหลื่อมกันนิดหน่อยแต่ปัญหาของผมเนี่ยคือฟันด้านล่างเราต้องบอกก่อนนะเคสนี้คือการที่ผมไปจัดฟันเนี่ยผมไม่ได้จัดฟันเพราะว่าอยากให้มัน ดูฟันสวยเรียงตัวกันเนียบไม่ใช่ปัญหาคือผมกินอาหารเยอะแล้วพวกเศษเนื้อเศษอาหารเนี่ยมันไปอัดอยู่ตามร่องฟันแล้วมันทำให้เกิดการอักเสบและปวดบวมซึ่งหงุดหงิดมากคือบางทีกินแล้วเนี่ยต้องแบบเอาฟอสนะดึงออกตลอดนะแล้วซึ่งบางครั้งเนี่ย ฟันเนี่ยมันดึงออกลำบากแล้วอยู่นอกสถานที่แล้วไม่มีฟอสเนี่ยมันจะแบบโอ้โหปวดแบบปวดรำคาญมากแล้วก็ฟันด้านหน้าเนี่ยมันจะค่อนข้างเกนะทำให้เกิดการสะสมของคราบต่างๆแล้วก็นานๆไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเหงือกได้ ซึ่งผมก็ตัดสินใจที่จะจัดฟันนะก็คุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกใช้เวลาประมาณปีครึ่งถึง2ปี อาจจะต้องมีการฝังหมุด ซ้ายขวานะ เพื่อเป็นการดึงฟันให้มันถอยหลังไปนิดนึงนะเป็นเทคนิคของเขาผมก็ถามคุณหมอนะว่าเจ็บไหมคุณหมอก็บอกว่าประมาณเหมือนแบบฉีดยาชาก็ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บนะแต่ว่าก็เป็นระดับที่เจ็บแล้วทนได้เขาบอกว่าฝังหมุดเพื่อมันจะดึงให้ บริเวณฟันล่างเนี่ยถอยกลับเข้าไปนิดนึงนะครับให้มันไม่ยื่นจนเกินไปนะครับ เขาบอกว่าช่วงที่จัดฟันเนี่ยก็ น่าจะตอบไปกว่านี้นะฮะไม่ใช่ผอมลงนะฮะก็คือจัดฟันมันก็เลยดูผอมนะเดี๋ยวจะงงเอ๊ะลุงม้าผอมไปหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะจัดฟันอยู่อ่ะ หลังจากคุยกับคุณหมอเสร็จเนี่ยคุณหมอเขาก็จะพิมพ์รายงานนู่นนี่นั่นไปนะฮะเขาจะส่งรายงานหรืออีเมลตัวนี้ไปที่อเมริกานะฮะเขาจะมีถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเขาจะมีทีมแพทย์ของบริษัท Align Technology อีกชุดหนึ่งนะฮะเพื่อดู report ต่างๆนะครับแล้วก็ร่วมประเมินผล ในการ ทำรอบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ 1-2 อาทิตย์ คุณหมอเขาจะเรียกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จบไปครั้งแรกที่ไปหาคุณหมอนะฮะครั้งที่2นะฮะที่มาหาคุณหมอเนี่ยประมาณ 1-2 อาทิตย์เนี่ยผมจำไม่ได้นะคร่าวๆก็คือเขาจะมี Presentation มาให้แหละคุณหมอก็จะเรียกเรามานั่งดูว่าเนี่ยฟันเราตอนนี้เป็นลักษณะนี้นะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีการปรับรูปค่อยๆเคลื่อนฟันลักษณะนี้ตึ๊ดๆๆเขาจะมี motion ในการเคลื่อนของฟันเนี่ยให้เราดูว่าแนวทางการรักษามันจะเป็นยังไงนะฮะตึ๊ดๆๆ หลังจากนั้นเนี่ยวันนั้นผมก็ โอเคเพราะว่าครั้งที่1เนี่ยจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วว่าทำแน่นอนครั้งที่2มาก็ดู Presentation เรียบร้อยว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาเท่านี้จัดฟันลักษณะนี้ใช้กี่ชุดกี่อะไรยังไงนะฮะเรียบร้อยหมดแล้วคุณหมอก็จะอธิบายรายละเอียดแล้วก็ถามเราว่ามีคำถามอะไรไหมอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไหมเราก็ถามไปเลยเท่าที่เราอยากรู้นะฮะหลังจากนั้นนะฮะวันนั้นผมก็ทำการขัดหินปูนแล้วก็มีการอุดฟันนะฮะก็คือขัดหินปูนอีกรอบนึงแล้วก็อุดฟันมีฟันผุเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ไปทำการสแกน ฟันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะเอาตัวนี้ไปพิมพ์ฟัน ดังนั้นนะฮะอย่างที่บอกคือถ้าครั้งแรกคุณยังไม่ได้เคลียร์ช่องปากมาคุณมาเคลียร์หลังจากดู Presentation ก็ได้แต่ว่าถ้าให้ดีนะถ้าถามผมเคลียร์ช่องปากมาให้เรียบร้อยก่อน ขัดหินปูนถอนฟันคุดอุดฟันเช็คมาให้มันเรียบร้อยนะแบบไม่ต้องทำอะไรกับมันเยอะเพื่อที่เราจะมาจัดฟันให้มันจบๆไป นะฮะ หลังจากนั้นประมาณ1เดือนนะฮะเขาจะส่งข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดฟูไปที่อเมริกานะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะก็คือเขาจะไปพิมพ์ไอตัว Invisalign หรือไอฟันที่ผมเรียกว่าฟันยางนี่แหละจริงๆมันไม่ใช่ฟันยางนะมันเป็นวัสดุของเขาอะนะ ไปพิมพ์มาซึ่งเขาไม่ได้พิมพ์มาทีละชุดนะฮะเขาถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเขาจะพิมพ์มาประมาณ50กว่าชุดอะทั้งเซตอะแล้วก็ส่งมาเลยปั๊บมาเขาก็จะเก็บไว้ที่คลินิกแหละเขาไม่ให้คุณหรอกทั้งชุดนะเดี๋ยวคุณทำหาย พอของมันมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโทรตามเราครั้งที่3ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ใส่อุปกรณ์ Invisalign ชุดที่1นะฮะ คือไปไม่มีอะไรเลยไปถึงคุณหมอก็จะแนะนำว่า Invisalign ใส่ยังไงไอ้ฟันยางเนี่ยใส่ยังไงแล้วก็การดูแลรักษานู่นนี่ทำยังไงบ้างนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมจะพูดฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะก็ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะ อาจจะดูซกมกนิดนึงนะ เนี่ย มันจะเป็นใสๆอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะเป็นใสๆอย่างนี้นะฮะเขาจะมาพร้อมตลับนะ อย่างนี้ให้เรา ซึ่ง เขาแนะนำว่า ให้ถอดเวลากินข้าว แล้วก็กินน้ำที่เป็นของหวานนะฮะดังนั้นมันจะช่วยให้เราไม่กินจุกจิกถ้าเราไม่ขี้เกียจนะซึ่งจริงๆอ่ะถ้าขี้เกียจอ่ะเขาบอกไม่ต้องถอดก็ได้กินไปเลยก็ได้แต่ว่าถ้าให้ดีอ่ะเขาบอกว่าควรจะถอดเมื่อกินเพื่อที่ให้คราบต่างๆเนี่ยมันไม่ไปซึมอยู่ตามร่องพวกนี้แล้วก็อยู่กับฟันเรานานๆนะฮะทำให้ลุงม้าเวลากินข้าวหรือกินขนมหรือกินของหวานอะไรก็ตามเนี่ยลุงม้าจะถอดกินแล้วก็แปรงฟันแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะฮะ วิธีการรักษาไอ้เจ้าตัวนี้นะเขาบอกไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็เหมือนเอายาสีฟันที่เราแปรงเนี่ยก็คือมาปัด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 แปรงนะครับไม่ต้องแช่น้ำยาไม่ต้องแช่น้ำอุ่นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนทุกๆเขาเรียกว่า2สัปดาห์อยู่แล้วนะถ้าเข้าใจไม่ผิด ตอนนี้ใส่มา1ชุดเนี่ยคือชุดแรกนะฮะ วิธีใส่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะฮะ วิธีใส่เขาบอกว่าให้ใส่จากด้านหน้าก่อนมันก็จะมีเป็นร่องชุดฟันเราเล็งกระจกแล้วก็ใส่คือตอนนี้ไม่ต้องใช้กระจกแล้วก็คือเล็งๆก็ใส่ได้แล้วนะฮะ ก็คือดันเข้าไป อะไรแล้วก็ คือดันข้างหน้าก่อนแล้วก็ลูดไปข้างหลังนะฮะ ด้านหลังก็เช่นไอ้ด้านล่างก็เช่นกันนะฮะวางให้ลงล็อก วางจากด้านหน้าแล้วก็ค่อยลูดไปนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกดด้านหน้าลงก่อนแล้วก็ค่อยลูดไปข้างๆ เนี่ยใช่แหละ นี่คือชุดที่1คือมันอาจจะยังไม่ค่อยแน่นมากนะเขาบอกว่าชุดที่1จะเป็นชุดที่ ปรับความเคยชินคุณหมอบอกว่าชุดที่2มันจะเริ่มแน่น มากขึ้นเพราะมันจะเริ่มเคลื่อนฟันแหละ อ่ะเมื่อกี้เอาเข้าแล้วเดี๋ยวจะเอาออกให้ดูนะฮะขออนุญาตเอาออกเนี่ยเขาบอกเอาออกจากข้างในก็คือด้านซ้ายกับด้านขวาคือเอาจากด้านในงัดจากด้านในก่อนนะ เนี่ย ไม่ยากเนาะ อย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วจะงัดทีละข้างจากด้านในก็ได้แต่ว่าถ้ามันไม่แน่นมากจนเกินไปมันงัดทีสองข้างปุ๊บลงก็ออกแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตใส่กลับก่อน เรียบร้อยแล้วก็คือต้องใส่ไว้ 22 ชั่วโมงนะฮะ ทีนี้ความรู้สึกวันแรกที่ใส่เลยตอนแรกปุ๊บปั๊บปั๊บ ประมาณ 4 ชั่วโมงแรก ไม่เป็นไรเลยก็คือแบบรู้สึกแน่นๆอ่ะงางแบบเหมือนมีอะไรแบบ คือเราเคยใส่ฟันยางเหมือนเล่นกีฬาเราเคยใส่ฟันยางก็แต่มันไม่ได้ชิดขนาดนี้แล้วก็ใส่ก็ไม่รู้สึกอะไรนะ แต่ว่าพอผ่านไปประมาณ 6 ชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิด 6 ชั่วโมง มันจะเริ่มรู้สึกตึงๆ เพราะเหมือนฟันมันแบบแน่นมากแบบมันเบียดเข้าหากันแบบรู้สึกแน่นๆ แล้วจังหวะที่กินข้าวจะรู้สึกว่าแบบ กินข้าวไม่อร่อยอ่ะคือมันปวดอ่ะมันแบบมันปวดปวดตึงๆ แล้วเหมือนว่าฟัน มันสบกันแบบ เหมือนกัดเคี้ยวไม่ละเอียดอ่ะแบบบอกไม่ถูกจริง มันเหมือนแบบฟันมันสบกันไม่ดีอ่ะมันเหมือนแบบ บอกไม่ถูกมันคือมันแน่นๆอ่ะมันเป็นความรู้สึกแบบแปลกๆมาก แล้วพอมาวันที่2เนี่ยค่อนข้างปวดเลย แต่แบบไม่ได้ปวดแบบทนไม่ได้แบบต้องกินยานะแบบแต่มันปวดปวดแบบปวดแบบปวดหน่วงๆแบบปวดรำคาญอ่ะแบบลักษณะนั้น ซึ่งวันที่2เนี่ยเขาก็จะมีโทรศัพท์มาถามจากคลินิกด้วยนะว่าใส่อุปกรณ์ชิ้นแรกไปแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็บอกว่ามันก็ปวดปวดตึงๆเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ทนได้ก็บอกอ๋อมันก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็จะรู้สึกว่า มันจะมีน้ำลายค่อนข้าง แบบไม่เคยชินอ่ะ มันใส่แล้วมันเหมือนแบบมันจะมีแบบน้ำลายค้างอยู่ในปากนะบอกไม่ถูกเหมือนกันมันเป็นความรู้สึกประมาณนี้นะฮะ ลักษณะนี้ แต่พอใส่มาครบ1อาทิตย์แล้วความปวดต่างๆเนี่ยเริ่มหายไปแล้วนะฮะแล้วก็กินข้าวได้เริ่มจะปกติแล้วผมใส่เนี่ยวันที่ถ่ายเนี่ยคือครบ7วันพอดีเลยเป็นความรู้สึกจริงๆเลยแบบอย่างวันนี้ลองกินแล้วก็แบบรู้สึกว่า เคี้ยวได้สบายขึ้นนะแต่ก็ยังไม่เหมือนก่อนที่ตอนเริ่มจัดนะที่แบบว่าโอ้โหกินแบบนู่นนี่นั่นแบบโอ้ enjoy มากแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะเป็นปกติแล้วนะฮะเดี๋ยวรออีกประมาณ1อาทิตย์นะฮะผมจะไปใส่เครื่องมือชุดที่2ก็คือชุดที่1เก็บนะฮะเขาก็จะดูว่ามันโอเคไหมสมมุติว่าถ้าเราใส่แล้วมันโอเคไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับเขาก็จะให้มาทีละ5ชุดเอาไปเลย2อาทิตย์เปลี่ยนที2อาทิตย์เปลี่ยนทีก็คือสมมุติ2อาทิตย์นี้ใส่ชุดที่6ก็นับไป2อาทิตย์ใส่ชุดที่7นับไป2อาทิตย์ใส่ชุดที่8พอครบแล้วก็ค่อยกลับไปที่คลินิกแล้วก็ไปรับชุดต่อไปนะฮะ ก็ เดี๋ยวไปใส่ชุดที่2พร้อมกับมีการเขาบอกว่าจะทำปุ่มเครื่องมืออะไรก็ไม่รู้นะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไว้รู้แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะฮะแต่ว่า วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับประสบการณ์ในการไปจัดฟันแบบใสนะฮะ Invisalign นะฮะสำหรับชุดแรกที่เริ่มใส่นะก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปปรึกษาคุณหมอดูได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลุงม้าหาเรื่องนะครับสวัสดีครับ